ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะก็วันนี้มันอีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่ที่เขาพระนะอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาแล้ว ก็เป็นการรวมตัวอีกครั้งหนึ่งของชาววิบากนะวันนี้น่าจะเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีนะ ก็จะมี ทีมเขาพระปาดังนาทวีแล้วก็จะนะ แล้วก็มี3จังหวัดประปรายนะฮะ มารวมตัวกันที่นี่วันนี้น่าจะมันเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะ จากไหนครับจากไหนครับ
บันเทิงฝากโกงเอนดูโรครับ
อ๋อที่หาดใหญ่โอเค
บันเทิงท้องถิ่น
ก็ฝากเพจบันเทิงท้องถิ่นด้วยนะฮะโอเค ก็นี่อีกทีมนะฮะ ทีมนี้มาจากไหนครับ บอกผ่านกล้องหน่อยจากทีมปาดังนะนี่ วันก่อนเราไปเยือนมาแล้วนะฮะทีมปาดัง
เดี๋ยวต้องไปเยือนใหม่
ต้องไปเยือนใหม่ครับยังไปไม่หมดนะ
ยังมีเขาอีกเยอะมาก ยังมีอีกเยอะลูกเขา
โอเค นี่ทีมไหน
นี่มาจากสายขาวครับ
สายขาว
สายขาวถุงวัง
อ๋อสายขาวถุงวัง มาพร้อมจุดนี้เหรอ สายขาวถุงวัง เอาบังลมบังลมบังลม คันนี้มาพร้อมสัมภาระ ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนมาจากไหนบ้าง
มาจากโกลก
มาจากโกลกเดินทาง โอ้มาออกมาตั้งตอนไหน
เมื่อวาน
เมื่อวาน ชัดเจนมากน่าจะค้างคืนนะฮะจุดนี้ โกลก นี่ โอเคเอาไปเดินทางเดินทาง <laughs> พอแล้วพอแล้ว <laughs> เขาจะเดินทางกันแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนบ้างนะตามยาวๆครับผม เดินทางไปแล้วนะเอา เดี๋ยวบันเทิงท้องถิ่นจะเก็บภาพอย่างละเอียด <laughs> บายบาย ออกแล้ว เริ่มก็ขึ้นเขาเลยนะ เริ่มมีน้ำสายน้ำลำไหล โอกาสจะสวยงามมีลุ้นสูงนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย ถึงทางโปรดแล้วนะตอนนี้ถึงทางโปรดแล้วนะว้าว ชัดเจนเลยฮะ สายน้ำแบบนี้เลยฮะที่ตามหา นี่เห็นไหมฮะ โอ้เดินทางแบบนี้เหนื่อยเลยฮะ หิน <laughs> เจอกันทางหินแล้วพี่น้อง รถทีมงานบันเทิงนะตอนนี้อุบัติเหตุ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ฮะ ทางแบบนี้ <laughs> โอ้ ไม่เอาแล้วแบบนี้ไม่ขี่มา ไปเลย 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 อ๋อเจอแล้วนะทางน้ำ เจอแล้วทางน้ำไป ไป ไปนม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  ทั้งหินทั้งน้ำนะ โอ้ย นี่ก็เจอน้ำอีกแล้วมาไม่มีกรองนะฮะก็ อันตรายแน่นอนนะฮะ เราจอดเก็บภาพก่อนนะ น้ำเข้าอ่ะไม่เก็บภาพเก็บภาพ เอาไปซีโร่ ไปเรียวปิ้ว เอา ของลุงแกเอาแล้วนะตอนนี้ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม เอายกเส้นจากโอนนะตอนนี้โอนน้ำนะ โอ้ไป
ไอ้เว้ยงามเว้ย
กลับเข้าข้างก่อนไป เอา เบาเบาเบา เบาเบา เบาเบาละเบาเบา โอ้มัน เฮ้ยรถมันเอาไหวไหม เอา ไป น้ำลึกค่อนข้างใช้ได้นะต้องมีจังหวะขับนะ มา โอ้โหไปเฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ยเอาไหวไหมไหวไหมเฮ้ยไหวไหมเฮ้ย ไหว เอาสุดท้ายสุดโดน เฮ้ยไม่อยู่แล้วตรงนี้ เอา เอาไป เอา เช็ครถนะตอนนี้รถใครพร้อมไม่พร้อมก็ผ่านด่านนี้นะ รถใครที่จอดแสดงว่าไม่พร้อมนะ เอานี่คันนี้พร้อมอยู่นะ เหลืออยู่3 คันนะ มีการถ่ายน้ำออกนะ มีถ่ายน้ำออกแล้วนะตอนนี้ อ๋อรอบเรือว่าทำไมหมอกร้องรอบเรือได้ เอา นี่การวะเรานะอ๋อติดแล้วติดแล้ว อ๋อ
ไม่ถอย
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 งานนี้ไม่ถอยเราสู่ยาก่อนวะแกเป็นไหน 3 ลิตรไม่รู้ เราหยัดมากถึงถังดอก เด้อ ติดไหมดอกลม ไม่ติดคราวนี้ก่อน ไป ไป <laughs> นี่เส้นทางที่จะไปน้ำตก มั้งน่าจะ นี่คือเส้นทางไปน้ำตกนะ ถ้าเป็นกระบะน่าจะต้องโฟวินนะ กับทางนี้นะ อันนี้คือ กำไรเล็กๆน้อยๆจาก มอเตอร์ไซค์วิบากนะลุยได้ทุกที่ ว้าวน้ำตกถึงแล้ว <laughs> ฮะขาหลังหลัง ถึงเลยเบอร์
อะไรช่างส้ม
ฮะ
ไอ้พวกนี้
จะพุ่ง
โอ้จริงลืม
<laughs> จะพุ่งจะพุ่ง
กันนี่แล้วอ่ะโคกดีเอส
เครื่องบีเอส โน่นถึงแล้วน้ำตก
นี่ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว เห็นเหมือนในรูปก็ถึงแล้วแหละ <laughs> ไปดูน้ำตกกันนะ ว่าวิวสวยมากนะ นี่ อ๋อมีถึงมาแล้วนะข้างหน้าโน่นโน่โอ้มีเล่นน้ำกันแล้ว <laughs> มีเล่นน้ำกันแล้วนะฮะ โว้ ชมน้ำตกกันนะฮะ นี่มาถึงก่อน ทีมนี้ พลาดแล้วพากางเกงตัวเดียว โอ้น้ำตกสวยมากครับเพื่อน ชัดเจน อ๋อก็จอดกินข้าวกันแล้ว <laughs> เรามาถึงเชยัง ได้เล่นควรนู้ไป บาย ฮะ โอ้บายบาย บายบายไม่ลึก ไม่ลึกไม่ลึก
บันเทิงท้องถิ่น
ไหน ครับนี่ ถึงก่อนใครล่ะ <laughs> ทีมนี้
คอยของเอมิโร่ครับ
สุดจัดสุดจัด เฮ้ย
ว่างๆไปเที่ยวครับไปเที่ยว
เอาไปเที่ยวที่ไหนเอา
ผาดำครับผาดำ
ผาดำ
ครับผม
คอยโกง
ครับ
นี่ต้องมีที่ไปอีกที่แล้วนะฮะ นี่ชุดปลาดัง ชุดปลาดังมากินข้าวเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> โอ้ยจิตตกไหมแล้วนี่ลื่น <laughs> เอา จาก
ยอด
บงบอกว่าถึงนานแล้วกินข้าวหมดแล้ว <laughs>
ว่าเนี่ยกองหินแต่ว่ากองหินแต่ เนี่ยกองหินจริงๆว่ะ
กองหินจริงๆปอบแต่หิน
นั่นแหละ
รถยางรัวกันมั่ง
อยากตัวไม่ได้ลูกปืนโก้ลูกปืนโก้ไปเลยอ่ะ เก๊กเลย ไม่เราไปย่อเล่นหน้าบ้านช่วงล่างวันเลย
แต่สวยเลยสวย มาดีมาดีเอาเลยเอาเลย
ต้องไปเยือนประดังใหม่นะ
ไปเยือนปลาดังใหม่
ไปเยือนประดังใหม่
ไปรอบนี้มาถึงผาดำเลย
จัดเต็ม เรามีเส้นทางไหมเรามีเส้นทางไหม
มาถึงผาดำรอบนี้
เรามีเส้นทางไหม ต้องจัดให้สุด
ในสุดในสุดนี่ จัดที่ดีขึ้นหกนั่น
เล่นรุดเลยเรา
สนุกแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยไปเต็มไปเต็มมา ฮะ ขึ้นไปสุดแล้วเกิดอะไรขึ้น รุ่นก่อนรุ่นก่อนมันน้ำลึก มันคุดนั่น ได้มันคุด เดี๋ยวเราจะขึ้นเขานู้นลูกนู้นนะนู่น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  ผ่านน้ำตกนะฮะเจ้าภาพไม่เคยขึ้นนะฮะเดี๋ยววันนี้จัดให้นะฮะ นี่โน่มีส่วนร่วมเยอะแล้ววันนี้ <laughs> ทีมปาดังก็ไม่ยอม <laughs> ปาดังไม่ยอมแล้ว
ยังไม่ยอม ยังไงก็ต้องถึง
<laughs> ยังไงก็ต้องถึง เฮ้ยปาดังไม่ยอมเลยเอาจะหน้าจะหน้าเพื่อ <laughs>
ไปเลยอะไรก็ได้ไปเลยไป ได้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 
ว้าว ทางข้างหน้าสุดยอด แต่ยังไปได้ไหมไม่รู้นะฮะ <laughs> โอ้ยลั่นแล้วหนึ่ง ลั่นแล้วสอง เวฟยังไม่ได้นะ <laughs> ซีโร่ไปสบายแล้ว โอ้ย พวกวัดใจ ไป เอาเหินแล้วเหินแล้ว เหินแล้วโอเคผ่านยาวๆ โอเค แปะภูเขานะ เอาแปะภูเขาจัดให้ อันนี้ภูเขาเคน อ๋องานนี้เคนนะ เอาจุดสองจุดสองจะตามขึ้นนะฮะยอดเขานะ จุดสองไหนกี่คันจุดสอง หน้าบังลมอีกคันนะบังลมคันนี้อีกคันนะช่วย โอ้ โอ้ยชัดเจนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บังลมไปแล้วไม่รอใคร โอ้ยไปแล้วไม่รอทีมไหนวะ อย่ากอง เฮ้ย
ไปเล่นรุ่นไปเล่นรุ่น
เราดักหลุมพรางไว้แล้วข้างหน้า